เอาละฮะไม่ได้เล่นมา1อาทิตย์นะครับจริงๆรออัปเดตด่านใหม่อยู่นะฮะไม่มาสักที เขาบอกว่าจะมาต้นปีนี้ ต้นปีนี้หมายถึงเดือนมีนาเลยหรือเปล่าเนี่ย อ่ะต้องรอต่อไป โอเคห้องนี้ครบ10คนนะฮะเอ๊ะแต่งตัวเหมือนกันด้วยนะ กดปุ่มอีกแล้ว What แค่จะบอกว่าสีแดงโอเคน่ะโอเค อ่ะอย่างน้อยก็เป็นประโยชน์ บอกว่าสีแดงโอเค ถ้าสีส้มไม่ใช่ impostor นะ อ๋อแต่งตัวเหมือนกัน ถึงว่า สีแดงสีส้ม อาจจะไม่ได้เป็น เชื่อใจได้ไหมเนี่ย สีชมพู เขียวอ่อนที่ navigation สีเหลืองสีม่วง สีแดง What อะไรอีกเนี่ยเพื่อน ตอนแรกก็เจออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ห้องนี้ กดไป2คนยังไม่มีใครโดนโหวตออก กดแบบไร้สาระมากได้เลย ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ <laughs> โหวตเราออกไปที่เหอะห้องอะไรก็ไม่รู้คุยกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ด้วย เอ้า สีส้มโดนโหวตออก งานการก็ไม่ทำ อ่ะ ชมพูคิวมาหน่อยดิ คิวมาหน่อยดิ สีแดงทุกคนได้ไงอ่ะฉันเห็นเขาลงท่อไปโอเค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 อ้าว <laughs> บทจะออกก็ออกเลยเหรอ เห็นพิมพ์คุยอะไรตั้งนาน มาว่าแล้ว รออยู่เนี่ยวิ่งวนรอบปุ่มจะกดแน่นอนเอาอ๋อหลุดเกมไปคนหนึ่ง วัดอะไรเนี่ย ขอโทษทุกคนฉันจะไปนอนละเพื่อ โอเคแล้วมาบอกพวกเราทำไมเนี่ยโอเคเพื่อนฝันดีนะ แล้วก็ออกจริงด้วยฮะ มันต้องปรับวิธีใช้ปุ่มแล้วเนี่ย ฉันก็จะไปด้วยแหละ สีแดงน่าสงสัย น่าสงสัยตรงไหน เอ้าสีเหลืองไปจริง สงสัยอะไรสีม่วง แกสงสัยอะไร แกสงสัยอะไร รู้ไหมว่าหนาววันนี้ ฝืนอาบน้ำเป็นอย่างมากเลยเมื่อเช้า ฝืนอาบน้ำแล้วต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก กดดิกดกดเลยกดเลยกด กดสิทำไมไม่กดล่ะกดดิกดดิ <laughs> สีแดง เขาพยายามวิ่งไปวิ่งมาน่ะไม่ยอมทำงานสักที โอเค สีแดงและสีม่วงโอเคนะ ฉันมั่นใจมากเลยว่าเป็นเขา ไม่ได้คิวใครอยู่กับแกตลอดโอ้โห อยู่กับสีม่วงตลอดไม่ได้ทำอะไรเลยคนอื่นโดนคิวไป แล้วมามั่นใจว่าเป็นผม ไอ้ดิ สีม่วงไม่ใช่ ฟ้าอ่อนไม่ใช่อยู่แล้ว น่าจะสีขาว น่าจะสีขาว สีดำสีชมพู อาจจะไม่ใช่น่าจะสีขาวนะฮะน่าจะอย่างนั้น คิวสีดำเลยสีขาว ฟ้าอ่อนเหรอ เฮ้ยอาจจะฟ้าอ่อนเข้ามาอยู่กับเราเมื่อกี้ แล้วสีดำไปไหน ม่วงดูกล้อง ฟ้าอ่อนอยู่นี่ สีดำอ่ะ อ๋อนี่ อ่ะผมไม่ทำงานนะสีม่วงโดนคิว ฟ้าอ่อนน่ะดิ อยู่กับสีม่วงเมื่อกี้ ขอโทษขอโทษอะไรล่ะ ก็นายทำให้น่าสงสัยเองนี่ ไม่ขาวก็ฟ้าอ่อนเหรอ ฟ้าอ่อนโดนโหวตไป น่าจะฟ้าอ่อนแล้วฮะ เอ้า สีดำเหรอ ทำงานหน่อยสิเพื่อนไม่อะนายทำดีที่สุดแล้ว แกไม่ต้องมาปลอบใจเลยแค่นี้แกดูไม่ออกจริงเหรอ สีชมพูยืนเนียนทำงานได้ดีมากเลยนะตรงนั้นยืนนานมากเลย คือแบบเป็นผู้ที่มีความอดทนในการรอ โอเคโอเค ออกเกมไปคนหนึ่งสองคน ทำไมชื่อเหมือนกันหมดเลยเนี่ย ลูวิส1 2 3 4คืออะไร แกมาด้วยกันเหรอ วิ่งมาทำไมสีเหลือง อะไรฟ้าอ่อนโอ้โหทาสอย่างเยอะ เอ๊ะสีเหลืองลงมา อ๋อสีเหลืองไปเติมน้ำนะฮะ สีเหลืองน่าจะโอเค ตรงนี้แล้วก็ห้องคอมมูว่าไงสีแดง มาดิมานี่มานี่ ตัดอะไร reactor ไปเปิดเลย น้ำตาลน้ำเงินฟ้าอ่อน สีแดงวิ่งตามเรามามาเปิดสวิตช์เหรอ อ่ะฮะ สีแดงน่าจะโอเค สีเหลืองก็น่าจะโอเค สีน้ำเงินวิ่งมา สีเหลืองหวัดดี สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน สีแดงทำไมงานเหมือนผมเยอะจังเลย งานเหมือนจนน่าสงสัยอะ หรือว่างานมันเยอะก็เลยแบบต้องซ้ำกันอยู่แล้ว ห้องอาวุธผมมีอาวุธ แล้วก็ห้องเก็บของ ห้องอาวุธ เดี๋ยวนะ มีคนโดนคิวหรือยัง ไม่มี มีแต่คนหลุด What ไม่เปิดอะไฟ เออ เฮ้ย มองไม่ทันเมื่อกี้ สีน้ำตาลโดนคิว สีแดงเหรอ ผมเห็นสีแดงอยู่ด้วยใช่ไหม สีน้ำเงินเหรอ ที่ไหน เดี๋ยวนะ มันมองไม่ทัน ไม่น้ำเงินก็แดงอะอยู่ตรงนั้น แล้วทำไมล่ะ เขาไม่ยอม report เพื่อนอะแต่ผมเห็นสีแดง น้ำเงินด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่แน่ใจ ฉัน report นะ แต่สีแดงเป็นคน report นะเพื่อน กดไม่ทันเหรอ ถ้าอย่างนั้นไม่แดงก็น้ำเงินแหละ แล้วไงอะ สีน้ำเงินก่อนแล้วกัน แต่ฉันเป็นคน report นะ แล้วไงอะ น้ำเงินก่อนแล้วค่อยฟ้า เอ้ย น้ำเงินก่อนแล้วค่อยแดง เอา ออกเกมเลย น้ำเงินฮะ อากาศหนาวๆแบบนี้เหมาะกับการกดปุ่มมากดเลยเพื่อน กด เลย อากาศนั่นแหละ วัด สีเหลืองน่าสงสัยน่ะ เขาไม่หยุดตามฉันเลย เพิ่งมาเจอแกบนโต๊ะเนี่ยนะ เอ้า แล้วมีคนโหวตผม2คน เพื่ออะไรเนี่ย มา ฟ้าอ่อนกระโดดได้เห็นแล้ว กดไหม ผมว่าเพื่อนไม่เชื่ออะ วัด ฟ้าอ่อนลงท่อ ในห้องกล้องเลย อ่ะ3คน แต่ละห้องวันนี้ เจออะไรก็ไม่รู้